สวัสดีครับกลับมาพบกับผมขวัญเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับซึ่งตัวโชว์รูมเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ใกล้กับโรบินสันนะครับซึ่งจะ ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะครับซึ่งอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาในกล้องหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูรถรุ่นไหนนะครับแล้วก็ตัวถังแบบไหนนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเล็กนะครับตัวรถกระบะนะครับที่จอดเรียงรายนะครับรอให้กับทางลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสุดหล่ออีกคันหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยคือรถรุ่นไหนนะครับแล้วก็ตัวถังแบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นเจ้าตัว FRR 210 แรงม้านะครับ ตัวนี้เนี่ยสีเนี่ยต้องบอกว่าเด็ดมากนะครับเป็นสีเขียวทองนะครับเป็นสีเขียวทองเลยนะครับซึ่งสีเนี่ยคันจริงนะคันจริงเนี่ยต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับซึ่งตัวถังของรถรุ่นนี้นะครับความยาวของตัวแชสซีเนี่ยจะอยู่ที่5 เมตร 6โดยประมาณนะครับตัวถังเนี่ยเป็นกระบะร่องนะครับพื้นเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งแผงเลยนะครับส่วนแผงข้างแผงทึบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นลูกรั้วแบบแป๊บกาวไนท์นะครับซึ่งจะให้เรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวสเปคตัวกระบะเนี่ยเดี๋ยวมาดูข้างหน้าก่อนว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับเราส่งต่อไปที่อู่ธนาสินบ้านโป่งนะครับเฮียเต้ยจัดให้นะครับ สำหรับชุดแต่งด้านหน้านะครับก็ พิมพ์นิยมนะครับสเปค standard เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากด้านบนลงมาด้านล่างแล้วกันนะครับ สำหรับด้านบนนะครับก็จะมีชุดหมวกสปอยเลอร์นะครับ ชุดหมวกสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีชุดสแตนเลสนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ไว้ด้านบนนะครับ สำหรับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นขากระจกแบบจัดทรงใหม่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวใต้กระจกก็จะเป็นชุบโครเมียมนะครับ พร้อมกับตัวแผ่นสแตนเลสนะครับ ที่กั้นปัดน้ำฝนนะครับ ด้านแก้มนะครับก็จะเป็นชุดชุบโครเมียมเช่นกันนะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียมเช่นกันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวตียื่นย้ำกันชนใหม่นะครับ เป็นชุดชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยชุดสแตนเลสอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเสริมตัว แป๊บชุบโครเมียมนะครับ ให้2เส้นนะครับ เพื่อเพิ่มความดุดันนะครับ ให้กับตัวชายล่างนะครับ ซึ่งตัว แป๊บชุบเนี่ยจะรับกับตัวบันไดเสริมนะครับ จะเป็น2เส้นเช่นกันนะครับทำให้รับกันแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีโป่งข้างประตูนะครับ แล้วก็ตัว เบ้ามือจับนะครับ ก็จะเป็นชุดชุบโครเมียมเช่นกันนะครับ ตัว กระทะล้อเนี่ยก็จะเป็นชุบเช่นกันนะครับ สีคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคันจริงเนี่ยสีแจ่มมากนะครับ สีสวยมากนะครับ เป็นสี เขียวทองนะครับ สำหรับตัวสเปคตัวถังของตัวนี้นะครับ ก็ความยาวเนี่ยอยู่ประมาณ5เมตร6นะครับ ความกว้างเนี่ยก็ประมาณ2เมตร40โดยประมาณนะครับ แผงข้างเป็นแผงข้างแบบอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมเลยนะครับ ส่วนตัวพื้นเนี่ยเป็นพื้นสแตนเลสนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยประตูเนี่ยมีประตูด้านข้างด้วยนะครับ ประตูด้านข้างเนี่ยก็จะเหมาะนะครับกับการเปิดลงสินค้านะครับทางซ้ายและขวาเลยนะครับ ส่วนชุด ด้านข้างนะครับที่เป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งของตัวแผงทึบเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮียเต้ยเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะครับ ทั้งชุดโล่นะครับ ต่างๆนะครับหุ้ม อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าตัวลูกรั้วเนี่ยมันมีกี่แบบนะครับสำหรับแบบนี้เนี่ยจะเป็นลูกรั้วแบบแป๊บน้ำกาวไนนะครับ ถ้าแป๊บน้ำกาวไนเนี่ยราคาเขาก็จะเบาลงหน่อยนะครับ แต่จะได้เรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ มันจะมีลูกรั้วอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นลูกรั้วแบบสแตนเลสนะครับ ที่เงาๆเนี่ยแบบนั้นเนี่ยราคาก็จะ อัพราคาขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยรถจอดอยู่ที่สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูคันจริงได้นะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้าตัว FRR 210 แรงม้าคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยราคาเหล็กที่เป็น วัสดุที่ใช้ในการต่อตัวถังเนี่ยทั้งเหล็กทั้งอลูมิเนียมรวมไปถึงตัวสแตนเลสเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมไม่สามารถที่จะยืนราคาได้นะครับ ผมอาจจะบอกเป็นราคาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ตัวถังเนี่ยราคาคร่าวๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 40 ต้นๆนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับตัววัสดุที่นำมาประกอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดแต่งต่างๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังมองหารถล่องแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถขนผลไม้นะครับ รถขนผักหรือว่าอยากจะแต่งสวยๆแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ แบบอยากจะให้รถของเราเนี่ยโดดเด่นเกินใครเนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับผมเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาแน่นอนนะครับ ไม่มีกั๊กครับมีอะไรเนี่ยให้หมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าการที่เราจะซื้อรถบรรทุกสวยๆสักคันเนี่ยครับต้องบอกว่า เราต้องใส่ใจเรื่องของรายละเอียดครับ พยายามหาที่ปรึกษาการขายหรือว่าพยายามหาเซลล์คู่ใจที่ให้คำแนะนำได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งทุกตัวเนี่ยมันมีความสำคัญจริงๆนะครับ ต้องให้รายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับผมเนี่ยยินดีให้ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ อยากจะต่อที่อู่นี้หรือว่าต่อที่อู่อื่นเนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ